ฉันไม่รู้อะไรเกี่ยวกับคุณหรอก ฉันรู้แค่ว่าคุณน่ะเป็นคนดี แต่ถ้าฉันมีโอกาสที่จะทำให้บางสิ่งในนิยายวิทยาศาสตร์เป็นจริงขึ้นมาได้ มันต้องเป็นเครื่องเทเลพอร์ตแน่นอน ฉันน่ะเบื่อกับรถติด และการใช้เวลาหลายชั่วโมงเดินทางไปต่างประเทศ และไอเดียเรื่องการเทเลพอร์ตไปยังส่วนต่างๆของโลกได้ในเวลาไม่กี่วินาทีก็น่าสนใจมาก ใช่เลย ฉันอยากทำแบบนั้น ลองจินตนาการว่าเราอยู่ในโลกนิยายวิทยาศาสตร์ และมีเครื่องเทเลพอร์ตอยู่จริง ถ้าคุณอยากได้ชื่อทางวิทยาศาสตร์สำหรับสิ่งที่เรากำลังทำอยู่ตอนนี้ มันเรียกว่าการทดลองทางความคิด การทดลองทางความคิดถือเป็นวิธีการทั่วไปในเชิงปรัชญา และเป็นการสำรวจสถานการณ์ที่สร้างสรรค์และไม่น่าเป็นไปได้ ประเด็นไม่ได้อยู่ที่การค้นหาความจริงเกี่ยวกับสถานการณ์เหล่านั้น แต่เพื่อสำรวจสิ่งที่เราเชื่อเกี่ยวกับสถานการณ์เหล่านั้น เราจะมีการทดลองทางความคิดของเราเอง และจินตนาการถึงโลกที่การเทเลพอร์ตเป็นเรื่องปกติ จะเกิดอะไรขึ้นและอะไรคือความเป็นไปได้ในโลกนั้น ไปเดินเล่นในลอนดอนเมืองหลวงของสหราชอาณาจักรกัน ใช่ ที่นี่ยังคงเป็นเมืองหลวงของสหราชอาณาจักร แม้จะเป็นในโลกสมมุตินี้ เห็นตู้โทรศัพท์สีแดงนั่นไหมเข้าไปข้างในกัน ไม่ ฉันไม่อยากให้คุณโทรหาคุณยาย แล้วก็ถามเรื่องต่างๆของเธอหรอก เอาไว้ทำทีหลังก็แล้วกัน ในโลกนี้ตู้โทรศัพท์นี้เป็นเครื่องเทเลพอร์ต เพราะจริงๆแล้วยังมีใครใช้ตู้โทรศัพท์แบบนี้อีกล่ะ พวกมันถูกใช้เพื่อสิ่งที่มีประโยชน์มากกว่าแล้ว ตอนนี้คุณต้องเลือกจุดหมายปลายทางของคุณ พิมพ์รหัสไปรษณีย์ของสถานที่ที่คุณต้องการไป ตอนนี้บนหน้าจอคุณจะเห็นตัวเลือกต่างๆ นั่นคือพิกัดที่แน่นอนที่คุณจะถูกเทเลพอร์ตไป ใช่แล้ว คุณไม่สามารถเทเลพอร์ตไปยังสถานที่มั่วๆได้ ซึ่งมันไม่ปลอดภัย เพราะคุณสามารถไปชนกับคนที่อยู่ที่นั่นแล้วได้ จึงต้องมีสถานที่พิเศษ คุณอยากไปที่ไหนนะ นิวยอร์กเหรอ โอเค พิมพ์ 10020 ตอนนี้คุณต้องเลือกสถานที่ มันเคยเป็นตู้หนังสือพิมพ์มาก่อน ใช่ สิ่งเหล่านี้ก็ถูกนำมาใช้เช่นกัน เพราะไม่มีใครอ่านหนังสือพิมพ์กันแล้ว สมมุติว่าคุณชื่ออเล็กซ์ ฉันเรียกคุณว่าอเล็กซ์ได้ไหม โอเคนะ อเล็กซ์ คุณยืนยันการเลือกของคุณและกดปุ่มนั้น ทันใดนั้น คุณรู้สึกถึงสายลม และรู้สึกว่าคุณกำลังสลายตัวเป็นชิ้นเล็กๆ ไม่ต้องกลัวไป มันเป็นเรื่องปกติ คุณกำลังถูกสแกน แล้วร่างกาย จิตสำนึก ความรู้สึก อารมณ์ และประสบการณ์ ทักษะของคุณ ทั้งหมดล้วนกลายเป็นอะตอม มันไม่เจ็บเลย แล้วคุณก็ว้าไปอย่างรวดเร็วภายในเสี้ยววินาที เหมือนตอนดิ่งพสุธา มีสายลมนั้นอีกครั้ง คุณรู้สึกได้ว่าคุณกลับมามีตัวตนอีกครั้งแล้ว ในตอนแรกคุณแทบจะไม่รู้สึกถึงร่างกายของคุณ แต่แค่วินาทีต่อมาคุณก็เริ่มรู้สึกถึงแขน ขา การเต้นของหัวใจ และทั่วทั้งร่างกายคุณกลับมาอีกครั้ง กลับมาเป็นคุณ แต่คุณเป็นคนเดิมจริงๆหรอ อเล็กซ์ คุณแน่ใจได้ไงอะ คุณแน่ใจเหรอว่าทุกอย่างของคุณถูกส่งมาถึงที่นี่แล้ว คุณแน่ใจเหรอว่าจิตสำนึกของคุณเดินทางไปพร้อมกับร่างกายอย่างปลอดภัย คุณแน่ใจเหรอว่านี่คือตัวตนของอเล็กซ์จริงๆ และไม่ได้เป็นแค่หุ่นที่เลียนแบบ ลองนึกภาพว่ามีนักวิทยาศาสตร์เพี้ยนๆคนหนึ่งที่สร้างตัวปลอมของคุณขึ้นมา มันจะเป็นคุณหรือเปล่า ไม่ ไม่แน่นอน แต่ถ้าคุณถามคำถามนี้กับมัน มันก็ต้องบอกว่าเป็นตัวคุณแน่ๆ แล้วเพราะอะไรคุณอเล็กซ์ถึงมั่นใจเหลือเกิน ว่าคนที่ยืนอยู่ตรงนี้ในแมนฮัตตันคือตัวคุณคนเดิม และไม่ใช่ตัวปลอมที่อ้างว่าเป็นคุณน่ะ เนี่ยเป็นคำถามที่ดี และเราจะไม่มีวันรู้คำตอบ อเล็กซ์ นี่เป็นคำถามที่นักปรัชญาชื่อดีเร็ก พาร์ฟิตถามไว้ เครื่อง teleport เป็นรูปแบบหนึ่งของการขนส่งจริงๆ หรือมันจะทำให้คุณคนเดิมหายไปและสร้างตัวปลอมขึ้นมาในที่ต่างๆแทน มีโอกาสที่มันจะทำอย่างหลังนะ ลองจินตนาการว่าคุณ อเล็กซ์ เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตัวตนในอนาคตของตัวเอง และทำไม่ดีกับมัน นี่ถือว่าผิดศีลธรรม พาฟิตกล่าวว่า ความเสียหายใดๆที่คนคนหนึ่งก่อขึ้นนั้น ถือเป็นความผิดทางศีลธรรม แม้ว่าคุณจะทำร้ายตัวเอง แต่ตัวตนในอนาคตของคุณก็คือคนอื่น ดังนั้น โดยพื้นฐานแล้ว การกินอาหารที่ไม่ดีหรือการไม่ออกกำลังกายก็ถือว่าผิดศีลธรรมเช่นกัน เช่นเดียวกับพฤติกรรมเสี่ยงหรืออันตรายอื่นๆ ในความเห็นของเขา สังคมต้องปกป้องบุคคล นั่นคือเหตุผลว่าทำไมตามปรัชญาของพาฟิต การ teleport จึงเป็นสิ่งที่ผิด ดังนั้นในโลกที่มีเครื่องแบบนี้ ฝ่ายสนับสนุนนักปรัชญาจะประท้วงต่อต้านการใช้เครื่อง teleport เหมือนที่นักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมในปัจจุบันไม่สนับสนุนการใช้เครื่องบิน เพราะว่ามันทำร้ายสิ่งแวดล้อม นักเคลื่อนไหวกลุ่มใหม่ก็จะต่อต้านเครื่อง teleport เช่นกัน คุณรู้สึกว่ามันตัดสินใจยากไหม คุณพร้อมที่จะกำจัดตัวเองและ teleport ส่วนต่างๆของคุณไปที่นิวยอร์ก แค่เพราะเที่ยวบิน 8 ชั่วโมงนั้นมันไม่ค่อยสะดวกหรือเปล่า โอเค ฉันเข้าใจดีว่าบางทีร่างกายของคุณอาจแตกออกเป็นหลายล้านอนุภาค จากนั้นเคลื่อนย้ายไปยังจุดอื่นอย่างรวดเร็ว และประกอบเข้าด้วยกันอีกครั้ง แต่มันยากที่จะจินตนาการว่าวิธีนี้จะส่งผลต่อจิตสำนึกของคุณอย่างไรบ้าง มันไม่ใช่วัตถุ คุณไม่สามารถแยกมันออกเป็นชิ้นๆได้ แล้วมันเดินทางยังไงล่ะ ในอีกแง่หนึ่ง คุณอเล็กซ์ก็หลับไปทุกคืน แล้วตื่นขึ้นมาในเช้าวันรุ่งขึ้น เราไม่สามารถรู้ได้อย่างแน่ชัดว่าพวกเราในเวอร์ชันเมื่อวานหายไปหรือเปล่า และเวอร์ชันของวันนี้ก็ไม่ใช่เวอร์ชันใหม่ และพรุ่งนี้จะไม่มีคุณในเวอร์ชันใหม่ บางทีเราอาจสร้างขึ้นใหม่ทุกคืน ถ้าเป็นแบบนั้น การ teleport จะไม่เลวร้ายไปกว่าการหลับไปทุกคืน เหมือนกับที่เราเคยทำมาตลอดตั้งแต่เราปรากฏตัวขึ้นบนโลก หรืออาจจะมีแบบจำลองของเราใหม่ทุกครั้งที่เราเข้าไปในห้องอื่น มีความเป็นไปได้ที่เราจะสร้างขึ้นใหม่ตลอดเวลาโดยไม่รู้ตัวด้วยซ้ำ และนี่คือความย้อนแย้งครั้งสุดท้ายสำหรับคุณ เมื่อ 2,000 ปีก่อน เตซิอุสได้ก่อตั้งกรุงเอเธน เขามีเรืออยู่ลำหนึ่ง และหลายปีผ่านไป เรือลำนั้นก็เริ่มผุพัง จึงเริ่มมีการปรับปรุงเรือทีละส่วน จนไม่เหลืออะไรที่เป็นเรือลำเดิมอยู่เลย ดังนั้นเรือของเทเซอุสจึงทำจากวัสดุใหม่ในทางปฏิบัติ ถ้าอย่างนั้นตอนนี้มันยังคงเป็นเรือของเทซิอุสอยู่หรือเปล่า ถ้าไม่ใช่เรือลำเดิมอีกต่อไปแล้ว แล้วตรงจุดไหนที่มันเลิกเป็นเรือของเทซิอุสและกลายเป็นอย่างอื่น บางคนอาจคิดว่ามันคือตอนที่เปลี่ยนไม้กระดานแผ่นแรก บางคนบอกว่าตอนที่กำลังจะเปลี่ยนไม้กระดานแผ่นสุดท้าย และบางคนก็อาจจะบอกว่าเป็นตอนไหนก็ได้ที่ปรับปรุงเรือ สิ่งเดียวกันนี้เกิดขึ้นกับมนุษย์เราด้วย เราสร้างใหม่ตลอดเวลา อวัยวะบางส่วนมีชีวิตอยู่แค่ไม่กี่วินาทีและนาที ส่วนอวัยวะอื่นๆอยู่ได้หลายปี แต่กระบวนการฟื้นฟูเกิดขึ้นตลอดเวลา และเราไม่ใช่คนคนเดียวกันตลอดชีวิต แล้วมันแตกต่างจากการ teleport ยังไง แน่นอนว่าเมื่อคุณ อเล็กซ์ ก้าวเข้าไปในเครื่อง teleport คุณกำลังจะหายตัวไป แต่มันจะไม่แตกต่างจากการที่คุณหายตัวไป ตั้งแต่คุณเริ่มดูวิดีโอนี้ ขณะที่คุณกำลังดูเวอร์ชันก่อนหน้านี้ของคุณก็ได้หายไปแล้ว และถ้าคุณต้องเดินทางไกลไปถึงนิวยอร์ก มันก็จะไม่แตกต่างไปจากนี้ อย่างไรก็ตามการทำลายตัวตนเดิมของคุณไม่ใช่ปัญหาเดียว ที่จริงแล้ว Derek Parfit กำลังบรรยายแนวคิดของเขาเกี่ยวกับการเคลื่อนย้ายมวลสาร โดยใช้ตัวอย่างการย้ายจากโลกไปยังดาวอังคาร และเขาก็ไปไกลกว่านั้นอีก สมมุติว่ามนุษย์มีความกังวลและสามารถอัปเกรดเครื่อง teleport ได้ ตอนนี้มันไม่ได้ทำลายเวอร์ชันดั้งเดิมของคุณ แต่แค่สร้างแบบจำลองของคุณในตำแหน่งปลายทาง และแบบจำลองนั้นจะจดจำการ teleport บนโลกได้ตั้งแต่แรก ตอนนี้มีคุณสองคนอยู่ในจักรวาลแล้ว สมมุติว่าคุณสองคนมาพบกัน จากนั้นคุณ อเล็กซ์ จะสามารถพูดคุยกับแบบจำลองของตัวเองได้ แต่เพราะคุณสามารถพูดคุยกับพวกเขาได้ นั่นก็หมายความว่าพวกเขาไม่ใช่คุณ ถ้าคุณหยิกตัวเอง พวกเขาจะไม่รู้สึกอะไรเลย ถ้าคุณป่วย พวกเขาจะไม่ป่วยไปด้วย แล้วก็ยังแข็งแรงดี พวกเขาคือคุณ แต่พวกเขาก็เป็นคนละคนด้วย พวกเขาจึงไม่ใช่คุณจริงๆ โอเค ฉันต้องไปแล้วล่ะ สมองฉันเริ่มสับสนกับเรื่องนี้ไปหมดละ ไว้เจอกันนะ